4. การพนัน การพนันไม่ใช่แค่เสียเงิน แต่มันคือการฝากอนาคตไว้กับความไม่แน่นอน คนบางคนเสียทรัพย์ แต่บางคนเสียศักดิ์ศรี เสียความไว้ใจจากครอบครัว พระองค์ตรัสไว้ว่า นักเล่นย่อมมีหกความเสียหาย หนึ่งในนั้นคือ เมื่อได้ก็เกลียด เมื่อเสียก็ทุกข์ เพราะการพนันไม่เคยให้ชัยชนะที่แท้จริง ชัยชนะเดียวที่แท้จริง คือการไม่ยอมก้าวเข้าไปเล่นเลยตั้งแต่ต้น 5. คบคนพาเสีย เพื่อนดีคือกระจกสะท้อนใจ แต่เพื่อนชั่วคือเงาที่คอยดึงเราเข้าสู่ความมืด พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าคบคนพาล อย่าดูหมิ่นบัณฑิต เพราะเพื่อนพาลชวนให้เราหลงทางด้วยคำพูดหวานหู แต่แฝงพิษเหมือนน้ำผึ้งบนข่มมีด ถ้าอยากรู้อนาคตของตัวเอง ให้ดูว่าวันนี้เราคบใครอยู่ เพราะคนที่อยู่รอบตัวเรา คือแรงดึงดูดที่จะพาเราไปในทิศทางเดียวกับเขา 6. เกียจคร้าน นี่คืออบายมุขที่เงียบที่สุด แต่ร้ายแรงที่สุด เพราะมันทำให้เราคิดว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำ และสุดท้ายทั้งชีวิตก็ไม่ทำสักที พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้เกียจคร้านย่อมไม่บรรลุถึงความสุขแม้เพียงฝัน ความขยันไม่ใช่แค่ลงมือทำ แต่คือไม่ยอมให้ใจเฉื่อยชา ถ้าใจเราลุกขึ้นได้ทุกสิ่งก็เริ่มต้นได้อีกครั้ง อบายมุขทั้งหกเหมือนประตูที่เปิดอยู่ในใจเราเสมอ แค่เรารู้เท่าทัน มันก็จะปิดลงเอง ละอบายมุขได้หนึ่งข้อ ชีวิตก็สูงขึ้นหนึ่งขั้น ละได้หมด ชีวิตก็พ้นจากความเสื่อม และนั่นแหละ คือชัยชนะที่แท้จริงของมนุษย์ คือชนะใจตนเอง